นยนาคะวิกฤตของสหรัฐตอนนี้ก็หนีไม่พ้นเรื่องวิกฤตโควิด -19 นะคะ
ค่ะ
ขณะนี้เป็นห่วงกันอย่างมากเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อสูงขึ้นสูงขึ้นในแต่ละวันแต่ที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือสถิติของคนที่เสียชีวิตล่าสุดนะคะตามเวลาของสหรัฐเมื่อวันพุธที่ผ่านมาทำสถิติใหม่ค่ะขึ้นไปสูงถึง 3,500 คนในวันเดียวนะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าตกใจอย่างมากสำหรับประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งก็เป็นประเทศที่เผชิญวิกฤตโควิด -19 หนักหน่วงที่สุด ก็ยิ่งแสดงให้เห็นนะคะว่าขณะนี้คนอเมริกันตกอยู่ในอันตราย อีกด้านหนึ่งการแสดงท่าทีของผู้นำอย่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็กำลังถูกตั้งคำถามด้วยถึงท่าทีที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยเอาใจใส่เมินเฉยต่อตัวเลขที่ออกมาและไม่ได้ ออกมาแสดงแนวทางนะคะว่าจะเร่งรับมือกับวิกฤตที่เกิดขึ้นอย่างไรแถมคนยังไปดูข้อความใน Twitter ของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็บอกว่าไม่พูดอะไรถึงโควิด -19 เลยนะคะคุณดญนาเอาแต่พูดเรื่องปัญหาการทุจริตในการเลือกตั้งการไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งที่ออกมาตรงนี้ก็เป็นข้อสังเกตของนักวิเคราะห์และบรรดาสื่อมวลชนในสหรัฐค่ะแต่อีกด้านหนึ่งก็เริ่มได้เห็นการกระจายวัคซีนเข้าไปในหลายๆพื้นที่แล้วหลังจากที่ องค์การอาหารและยาอนุมัติให้ใช้วัคซีนฉุกเฉินจากไฟเซอร์ตั้งแต่เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วแต่อีกหนึ่งความท้าทายที่กำลังเกิดขึ้นก็คือโรงพยาบาลขณะนี้ไม่มีห้องเพียงพอที่จะรับผู้โดยสาร ผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะคะ โดยเฉลี่ยตลอดสัปดาห์จำนวนคนติดเชื้อแต่ละวันเพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะสูงที่สุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ตัวเลขชัดๆเลยก็คือ 215,729 คน ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยเมื่อเดือนกรกฎาคมยอดขณะนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของคนติดเชื้อแต่ละวันมากถึง3เท่าค่ะ
คือสูงขึ้นอย่างเรื่อยๆเลยทีเดียวนะคะ คือเหมือนกับว่าทั้งยอดผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตคือพุ่งหลายหลายพันหลายหมื่นเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพุ่งสูงมากอย่างน่าเป็นห่วงนะคะและพบว่าขณะนี้คนที่ติดเชื้อส่วนใหญ่ก็กระจายอยู่ในหลายๆรัฐโดยเฉพาะที่โอไฮโอ ดอตนอร์ทดาโกตาอินเดียนารัฐเทนเนสซี阿拉สกาไอดาโฮเนวาดา เซาท์ดาโกตาและแคนซัสด้วยนะคะซึ่งก็มีความพยายามจากทำเนียบขาวที่จะอธิบายว่าขณะนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รับทราบทุกปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ไม่ได้ออกมาสื่อสารโดยตรงด้วยตัวเองเพราะว่ามีคณะทำงานที่ติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ